สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 ธันวาคมนะ คุณได้คิงถือเหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็น9คทานะคะ วันนี้ถ้าใครยังโสดอยู่เมย์มองว่าคุณน่าจะมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็วางแผนอนาคตของตัวเองเกี่ยวกับการงานการเงินนะ ช่วงนี้ซีเรียสนะคะ คิดถึงแบบว่าสิ้นปีแล้วอ่ะอาจจะมี New-year Resolution อะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำนะคะ ลอง list เลยเนาะ มีพลังงาน Finance and Career ก็คือชัดเจนเลย เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่ยังเป็นปัญหาในใจอยู่นะคะ meditation bring answer นะคะ ใช้สตินะคะ แล้วก็นั่งสมาธินะคะ จะช่วยให้เกิดความคิดเกิดไอเดียในการแก้ไขปัญหาหรือว่าวางอนาคตที่มันดีขึ้นได้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์คุณยังไม่คิดอะเมย์มองว่าคุณยังไม่อยากที่จะมีใคร กรณีของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่คุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักเหมือนกัน คุณก็วางแผนอนาคตอะค่ะอย่างที่เมย์บอกนะคะ ในส่วนของคนโสดเนาะก็ถ้ามันมีอะไรที่แบบว่าต้องแก้ไขปัญหาวันนี้ใช้สติให้มากนะคะ คนรักเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกน้อยใจก็ดูแลกันหน่อยละกัน แต่เมย์มองว่าคุณยังรักเขาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าคุณให้ความสำคัญกับการงานมากกว่าเท่านั้นเองเนาะ